สวัสดีทุกคน วันนี้นะฮะเห็ดหอมจะมาแชร์ สิ่งที่ entertain เห็ดหอมในแต่ละวันต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อ้วนขนาดเนี้ยเพราะว่าเห็ดหอมไม่ค่อยมีอะไรทำก็เลยได้แจกแจงอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทำให้ชีวิตของเห็ดหอมน่าตื่นเต้นและ entertaining มากขึ้นนะคะโอ้โห
สำหรับน้องๆ หนูๆ ทั้งหลายที่กำลังสนใจที่จะเลี้ยง Hamster นะคะ มันมีร้านใน Facebook มากมายที่แบบว่ามีพวกธัญพืช ผักอบแห้ง แล้วก็พวกแบบว่าเบเกอรี่ homemade สำหรับหนู Hamster ก็มีนะ เขาจะขายเป็นพวกผงรสชาติต่างๆ แบบผงมันม่วง ผงไข่อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แบบว่าผงแพนเค้กก็มี เราเคยเอาไอ้ผงเนี่ยไปทำแพนเค้กแต่ว่าไอ้ Hamster มันไม่ได้ชอบเท่าไหร่มันชอบข้าวโพด ข้าวโพดอบแห้ง ใช่ โอเค เรามาเข้าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์กันเถอะ
อุปกรณ์ของเล่นอันดับแรกก็คือ วงล้อ
จะเป็นลูกบอลแบบในสีฟ้านี่ก็ได้ก็คือเอาตัวหนู Hamster ใส่ลงไปในบอลสีฟ้าแล้วก็ปิดฝาบิดเกลียวใช่ไหมแล้วก็เอาบอลไปวางไว้บนพื้นแล้วมันก็จะแบบเหมือนพยายามเดินแล้วลูกบอลก็จะวิ่งตามไป หรือว่าจะเป็นแบบวงล้อแบบวิ่งก็ได้ มันจะเปิดฝาข้างนึง แล้วก็เหมือนมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งไปไม่มีอะไร
อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็เป็นไอ้ชั้นลอยตรงซ้ายล่างก็ได้ ให้หนู Hamster มันเดินขึ้นบันไดไปอีกชั้นหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีอะไรทำแล้วก็บ้านให้มันหลบให้รู้สึก safe
ขวาล่างจะเป็นไม้ที่เหมือนแบบ มันเขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะ แล้วก็เหมือนแบบว่าช่วยลับฟัน แล้วก็แบบว่าให้มันมีอะไรทำสนุกสนานไปด้วยอะ แล้วก็ตรงขวาบนอ่ะจะเป็นเหมือนแบบว่าถ้วยใส่น้ำเป็นเซรามิก แล้วก็ขวดน้ำที่กินได้นานอยู่
เฮ้ยคิดมากเลยนะ เฮ้ยคิดมากเลยนะ
หรือจริงๆ ถ้าใครไม่อยากแบบออกสตังค์เยอะอะ พวกสำลีกับทิชชู่ Hamster มันก็ happy อยู่นะ คือมีคนบอกว่าสำลีอะมันไม่ดีกับ Hamster เพราะเหมือนแบบมันอาจจะเข้าไปติดอยู่ในกระพุ้งแก้มแล้วก็เน่าได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าโซฟาเราก็ให้ Hamster เราเหมือนทำเป็นที่นอนอะ มันก็ไม่ได้รู้สึกไม่เคยเกิดแก้มเน่าขึ้นนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คน แล้วก็ทิชชู่เนี่ยแค่ปรุเดียวก็ entertain Hamster ได้ทั้งวันแล้ว คือเหมือนจะฉีกๆแล้วเอาไปทำรังอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะรู้สึกปลอดภัยขึ้น น่าจะดีต่อสุขภาพจิตของ Hamster มากขึ้นนะ อ๋อ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นพวกรองกรง จะเป็นทิชชู่ จะเป็นเหมือนแบบ ขี้เลื่อยก็ได้อะไรอย่างงี้ แต่ว่าขี้เลื่อยก็ต้องดูเกรดดีๆนะ เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะแบบอาจจะแบบมีตัวไรหรือเป็นทำให้เกิดภูมิแพ้ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะแหลมเกินไป แข็งเกินไปทำให้ Hamster ไม่สบายตัวก็มี แล้วก็พวกทรายอาบน้ำชินชิล่า ถ้าสมมติว่าซื้อทรายอาบน้ำมา Hamster มันจะแบบเหมือนหงายท้องเอาหลังคลุกอยู่กับทราย มันจะน่ารักมากเลย <laughs> นั่นแหละ ใครที่รักระเบียบหน่อยจะใช้เป็นพวกถ้วยใส่อาหารก็ได้นะ เป็นถ้วยเซรามิกอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราก็โปรยๆไปให้มันแบบว่าเหมือนคุ้ยๆไประหว่างวัน มันจะได้เหมือนแบบมีอะไรทำอะไรเงี้ย ให้แบบว่าตามหาอาหาร ถ้าแบบว่ามันไปที่ที่เซรามิกที่เดียวมันก็อาจจะแบบเบื่อได้ว่าต้องไปที่เดิมอะไรอย่างงี้
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
เนี่ยถ้าไปร้านอาหารสัตว์อะมันจะมีแบบบางยี่ห้อนะเป็นแบบว่าธัญพืชทั้งถุงเลยอะไม่ต้องมาแยกเม็ดทานตะวันก็โปรยไปได้เลย อันนี้ที่เห็นตรงสีขาวๆมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นแคลเซียมลับฟันอะ แล้วก็ไม่รู้สิ <laughs> ตอนนี้ไอ้ Hamster มันก็จะอ้วนใหญ่กลายเป็นเสี่ยเห็ดหอมแล้วค่ะ นี่เห็ดหอมกำลังนอนอย่างมีความสุข
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
อีกอย่างหนึ่งที่มีได้ก็คือพวกของเล่นไม้กระโดกกระเดกอะไรอย่างงี้ Hamster มันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงมันก็แบบว่าตื่นเต้นดีของมันนะแต่อันนี้ก็อาจจะเบื่อๆนอนกลางวันอะไรอย่างงี้
เฮ้ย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  เห็ดหอมไม่ต้องกลัว สวัสดีเห็ดหอมนุ่ม ไม่มีใครทำอะไรหนูหรอกหนูไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัวนะลูก
โอ้แล้วอันนี้ก็ไม่แพงนะประมาณ200กว่าบาทซื้อใน Shopee แล้วก็จะมีพวกเหมือนแบบแชมพู Hamster อะไรอย่างงี้ก็มีนะแต่เราคิดว่ามันยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะหนู Hamster มันเหมือนแบบมันรักษาความสะอาดของตัวมันเองอยู่แล้วอะแล้วก็เหมือนจะมีไอ้นี่ด้วยเป็นวิตามินซีของไวตามิกซ์ ยี่ห้อมัสโคต้ามั้งแล้วก็อีกอันนึงเป็นนมสำหรับหนู Hamster อะแบบเหมือนมันช่วยบำรุงร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ย วิตามินซีก็ช่วยแบบป้องกันโรคสร้างภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆ จะบอกว่าหนู Hamster บางตัวเขาก็ไว้ใจเรานะเอามือไปวางเขาก็จะเดินขึ้นมาบนมือเลยหรือแบบหลับบนมืออะไรอย่างเงี้ยก็ cute มากแต่ว่าถ้าบางตัวเหมือนเขายังแบบเหมือนมี anxiety อยู่อะไรเงี้ยก็แบบว่าสามารถอุ้มเขาเหมือนเอามือช้อนก้นช้อนท้องเขาจากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางตัวแบบจะกัดก็เจ็บเหมือนกันนะก็จะตกใจก็แบบว่าช้อนก้นเขาขึ้นมาหรือไม่ก็เอาอะไรตักขึ้นมาวางบนมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนอุ้มเขาบ่อยๆเขาก็จะเริ่มคุ้นกับกลิ่นเรา อันนี้ที่เห็นฝาเนี่ยคือมันเป็นฝาของพวกผักอบแห้งจากร้านใน Facebook อ่ะ ประมาณ80 บาทเขาให้เยอะมากเลยนะแล้ว Hamster ก็ชอบมากเลยแบบตะครุบกินแบบว่ามีความสุขอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเอาสำลีแผ่นให้เขา เขาก็เหมือนเคี้ยวๆนั่งทำรังอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูเพลินไป เขาก็ไม่ได้เก็บเข้าไปในแก้มนะ เหมือนมันก็รู้ว่าเข้าไปในแก้มมันอาจจะไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เอาเข้าไปก็ไม่เป็นไร มันก็สนุกสนานบันเทิงไป ส่วนแคลเซียมรับฟันไม่ค่อย popular กับไอ้ เห็ดหอมว่ะ แต่ว่าหลายๆคนก็ใช้มันนะ ประมาณก้อนละ10กว่าบาท ก็ให้แบบรับฟันเล่นอะไรอย่างงี้ แต่เห็ดหอมเหมือนเป็นหนูที่เครียดอะ เนี่ย ตัวเนี้ยเห็ดหอมอะ แบบว่าเลี้ยงมานานแล้วอุ้มทุกวันเลยนะ แต่เขาก็ยังเครียดอยู่ ไม่รู้ทำไม วันนี้เห็ดหอมจะไปแล้ว บ๊ายบาย